มีแต่ AB นะคะ3กิโล7
ปักเองเนี่ย
1135
3กิโล7
1135
1135เอา1050
1050เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1050พร้อมเดินทางค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ลูกสวยๆหมดเลยรับพิมพ์รับได้เลย1050
พาราพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
ไปเอาป้ายให้เขาดู ตามนี้เลยนะคะพาราที่อ่านคือพร้อมเดินทางแล้ว
ใช่หนึ่งลูกนี้1050เท่านั้นนะจ๊ะ
1050คือพร้อมเดินทางถึงหน้าบ้านแล้วค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย
มาเลยจ้ะ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย1050ค่ะลูกสวยๆ5ภูเจียมแจม แจมโบ๊ะแจมโบ๊ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะแม่ แจม รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย ขอชื่อเล่นด้วยนะคะเวลารับขอชื่อเล่นด้วย1050ค่ะลูกนี้รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยสวัสดี 1,400 คนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ รบกวนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะแม่มาเคาะจอเคาะใจ1050ค่ะแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลย
พาราพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
ใช่พระราที่อ่านหน้าไลฟ์คือพร้อมเดินทางแล้วค่ะ
ไม่มีบวกเพิ่มใดๆแล้วนะพี่นะ
พร้อมไปแล้วค่ะพร้อมไปแล้ว
ลูกเล็กสักสองลูก
โอ้ลูกเล็ก
จะหายากนะพี่เพราะจะมีลูกประมาณนี้เลยนะคะ
มีแต่ลูกแบบสวยมาก AB นะคะ ไซส์ส่งออกขอรหัสนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอา2ลูกขึ้นให้
รับแล้วพิมพ์ชื่อมาเลยนะครับ
105 1050ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาเลย1050ค่ะ
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะพี่จ๋า
รอบส่งวันพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะใครสั่งอันนี้รอบส่งวันพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะได้ด่วนเลยค่ะ ไปเลยค่ะส่งพรุ่งนี้เช้านะคะแล้วก็
มาค่ะ
หลังจากส่งแล้วกรุงเทพและปริมณฑล 1-2 วันได้ของนะคะ
ใช่แล้ว
ต่างจังหวัดไกลๆ 3-4 วันค่ะพี่
สั่งลูกไหนได้รับลูกนั้นเลยนะ
1050รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ
ลูกนี้สวยมากนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
กลมๆนะคะกลมๆนะคะลูกสวยๆภูใหญ่ๆค่ะ
เม็ดฮาจีหรือว่าซาวดู
1050ค่ะ1050รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยค่ะภูสวยๆหมอนทองเกรดส่งออกนะคะสนใจสอบถามได้ใครเป็นลูกค้าใหม่ยังไม่รู้จักวิธีการ CF บอกได้เลยนะคะหมอนทองเนื้อหนึ่ง เกรดพรีเมียมนะคะเอา
ใช่แล้ว
ป้ายให้เขาดูค่ะ
พารานี้พร้อมเดินทางและดูแลหลังการขายแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ปลายทางไม่มีขออนุญาต2ลูกขึ้นให้พี่คนเมื่อกี้นะคะ ขอเปลี่ยนนะคะ
พี่คนที่ขอสองลูกรอเลยนะจ๊ะ
2ลูกแบบแตงโมเลย2ลูกแบบแตงโมนะคะ2ลูกแบบแตงโมเลยค่ะแม่มา6กิโล6ค่ะ6กิโล6
กิโลหกจ้ะ
6กิโล6
1947
1947เอาไป1900ค่ะ
1900เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับสองลูกสวยๆนะ
1900 2ลูกกลมมาก
ไอ้เนี่ยขอเนี่ยพี่เลรับ
พี่เล
1900พี่เลรับเตรียมแคปเลยค่ะ
เตรียมแคปนะจ๊ะ
1900พร้อมเดินทางเลยนะคะ
ห้าลูกนะจ๊ะพี่เลจ๋า
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้ะ
ห้า ว่า
ว่า
เปลี่ยนแล้ว
สี่
3
สอง
1
เอาลูกย่อมย่อมหน่อยนะคะลูกย่อมย่อมหน่อย
สนใจลูกไหนพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
2 กิโล2 กิโลครึ่งค่ะ2โลครึ่ง
799
799เอา750ค่ะ
750เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าพารานี้พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะ
750 ค่ะ750ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยเดี๋ยวเอา2ลูกแบบสวยๆขึ้นให้ใหม่นะคะ
รับครับ
พี่พัฒนะคะ
พี่อะไร พี่พัดค่ะเตรียมแคปเลยค่ะ
พี่พัฒเตรียมแคปนะจ๊ะ ลูกค้าที่แคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านหาแอดมินนะจ๊ะ
ห้า
4
สาม
2
หนึ่ง
เกือบโดนขาตัวเองอีกเกือบโดนขาตัวเองอีกเกือบพี่
นี่
โอ้ยสองลูกสวยมากนะพี่นะ
สองลูกแบบสวยนะคะ
ครับผม
สวยมากสวยโคตรอะไรขนาดนี้
สอง เข้าบ้านเขียนยังไง
9 กิโลพอดีค่ะ9 กิโล
2717
2717เอาไป2650
2650เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับ
2650ค่ะ
พี่ยุนะจ๊ะพี่ยุเตรียมแคปนะคะ ลูกค้าฟังราคาดีๆนะจ๊ะ
พี่ยูเอาไปเลย มีแต่เกรดส่งออกนะคะตรงปกไม่จกตาแน่นอน
4
ห้า
4
4 หรือ 5
สาม
2
หนึ่ง
แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยค่ะแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมเข้าบ้านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ติดไปนู่นไป5ติดไปใช่ป่ะ
หัวใจ
นี่
อย่าลืมเข้าบ้าน
มาจ้าลูกค้าจ๋าอย่าแคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านนะจ๊ะ
6 กิโล4 6 กิโล 4
1891
1891เอาไป1800
1800เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1891เอาไป1800ค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย เอาไป1800ค่ะ
1800เท่านั้นนะพี่นะสองลูกสวยๆเลยนะ
1800ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลย2ลูกกลมๆ
ขอหนึ่งลูก3 โลค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะพี่นะเอาสองลูกนี้ลงก่อนนะ
ขอสองลูกนี้ก่อนได้ไหมคะใครมีงบจัดเลย1800ค่ะลูกสวยมาก ทุเรียนมีไม่เยอะนะคะวันนี้ <coughs> เพราะว่าเนื้อมันยังไม่ได้
พิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นนะคะ ยังค่ะเสียงยังไม่ดีค่ะ
มาจ้าลูกค้าจ๋าสองลูกสวยๆเลยนะ1800เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า
3 กิโล 2ค่ะ
3 กิโล 2
995
995เอา950ค่ะ
950เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
950พร้อมเดินทางค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
950พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ 950นะคะลูกสวยๆกลมๆแล้วพิมพ์แล้วใส่ชื่อเล่นได้เลย5ภูช่ำๆหมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะจันทบุรีพารานี้มีการดูแลรับประกันหลังการขายนะคะ
ใช่แล้วพาราที่แจ้งพร้อมเดินทางและดูแล
950รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่950ค่ะ ใครสนใจรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
ต้อยรับครับ
พี่ต้อยเตรียมแคปนะคะ
พี่ต้อยแคปแล้วเข้าบ้านนะคะอย่าลืมเข้าบ้านด้วยนะคะทุกรหัสเลย ทุกรหัสต้องเข้าบ้านนะคะ
พี่ต้อยให้เวลา 5 วินะจ๊ะ
ทุกรหัสต้องเข้าบ้านนะจ๊ะ
5
สี่
3
สอง
1
สองลูกสวยๆ
มาจ้ะ สองลูกนี้สวยมากนะพี่นะ
5 กิโล5 กิโล4
1611ครับ
1611เอาไป1550พอ
1550เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1550ค่ะ1550ค่ะ
สองลูกสวยๆเลยนะสนใจพิมพ์รับ
กลม
พี่กุ๊กรับครับ
กลมพริกกุ๊กค่ะ
พี่กุ๊กเตรียมแคปนะคะ
พริกกุ๊กแคบแล้วอย่าลืมเข้าบ้านนะจ๊ะ
ให้เวลา5วินะจ๊ะ5
สี่
3
สอง
1
มาจ้ะสองลูกต่อไปนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ช่ำๆ
สวยมากกลมๆเลยนะจ๊ะ
5 กิโล5 โล 1
1527
1527เอาไป1400
1400เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1400พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
ใช่แล้ว
พี่เบนรับครับ
1400พี่อะไร
พี่เบน
พี่เบนเตรียมแคปเลยค่ะ
พี่เบนเตรียมแคปนะจ๊ะ
พี่เบนให้เวลา5วินะจ๊ะ5
สี่
3
สอง
1
ไป
มาค่ะสองลูกต่อไปสวยเหมือนกันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
กระดิ่งไปไหนอะ
อยู่ตรงนู้น
5 กิโลครึ่ง5 กิโลครึ่ง
1639
1639เอาไป1590ค่ะ
1590เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1590สมุย 3-4 วันได้ของค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
1เท่าไหร่นะ
1590ค่ะ
1590ค่ะสองลูกสวยๆรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย
สองลูกนี้สวยมากนะพี่นะ
พี่สั่งไปเลยสั่งไปสมุยเลยไปสองลูกช่ำ
พี่โอมาเอารหัสนี้จ้ะพี่โอจ๋า
ๆใครไม่ทันรหัสเมื่อกี้เชิญรหัสนี้ได้เลยค่ะ1590รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยแม่มาเลย
สวยมากเลยนะ
สวยๆกลมๆไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังแน่นอน ทุเรียนแพรรี่มีแต่ตรงปกไม่จกตา1590รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยลูกสวยถูกต้องค่ะเป็นทุเรียนเกรด AB นะคะ เกรดส่งนอกนะคะแต่เอามาให้คนไทยได้ทานแต่ขอราคาแรงนิดนึงเพราะว่าเราดูแลหลังการขายเรารับประกันเนื้อให้ซื้อทุเรียนแพรรี่ไม่เทไม่เทลูกค้าแน่นอน
ใช่แล้ว
ขอรหัสนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนึ่งลูกให้นะคุณพี่ไหมขอลูกนี้ก่อนค่ะ 1590
มาจ้าใครมีงบเอาสองลูกนี้ไปเลยนะ
ใครเอาสองนี้ไปเลยจากพาราเท่าไหร่นะ
ราคาเท่าไหร่ ก่อนนั้น
1639
1639ค่ะแม่1590ใครเอา1550ค่ะลดให้อีกหน่อยนึง
1550เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
เอาแค่ 1550ค่ะใครเอา
ลดเยอะมากๆแล้วนะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาได้เลย ขอแค่1550พอค่ะรับพิมพ์รับเอาไปเลย2ลูกสวยๆรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
ออมชื่อเล่นนะครับรับใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะครับ
15
ฟังราคาดีๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋า155
15550
พี่น้ำเตรียมแคปนะคะ
พี่น้ำแคปแล้วเข้าบ้านเลยต่อไปเดี๋ยวหนึ่งลูกแบบตะมุตะมินะคะ
พี่น้ำจ๋า5 วินะจ๊ะ5
4
3
2
1
หนึ่งลูกแต่เป็นเกรดส่งออกนะคะสวยมาก ภูสวยเท่ากันทุกภู เป็นเกรดส่งออกนะคะไป
5 ภูเต็ม
5ภูเต็มเต็ม3กิโล3
1023ครับ
1023ขอ1ใบเทาค่ะ
หนึ่งใบเทาเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
1ใบเทาค่ะ
พี่มะพร้าวรับครับ
พี่มะพร้าวค่ะ
พี่มะพร้าวเตรียมแคปนะคะ
แคปเลยพี่ขนุนปักเลย
พี่มะพร้าว
ไป
พี่มะพร้าว5 วินะ5
4
3
2
1
ไป ลูกนี้ก็สวยค่ะลูกนี้จะเบากว่านะคะลูกนี้เล็กกว่าแต่5 ภูเหมือนกัน
สวยทุกลูกนะพี่นะ
5ภูเหมือนกันค่ะสวยทุกลูกค่ะ2กิโล9
911ครับ
911เอาไป850เลยค่ะ
850เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
850จบไป
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อ
กุ๊กไก่ครับพี่กุ๊กไก่
พี่กุ๊กไก่เตรียมแคปนะคะ
พี่กุ๊กไก่ให้เวลา5 วินะคะ
รับกันมาเยอะ
ราคามันดีไงราคาเบา
5
4
3
2
1โอ้ยสองลูกนี้สวยมาก
ลูกนี้สวยมาก
3กิโล3ค่ะ
1023ครับ
1023เอาไป1000ค่ะ
หนึ่งใบเทาเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งใบเทานะจ๊ะ
1000ค่ะ1ใบเทาค่ะ
พี่ไหมครับพี่ไหม
พี่หมายเตรียมแคปเลย
พี่ไหม
พี่ใหม่เตรียมแคปนะ
ให้เวลา5 วินะจ๊ะพี่จ๋า5
4
3
2
1
ไปเลยเข้าบ้านเลยนะคะอย่าลืม
พี่อย่าลืมเข้าบ้านกันนะแอดมินรออยู่นะจ๊ะ
3โล 4
1051ครับ
1051เอาไป1000
หนึ่งใบเทาเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
1ใบเทาเหมือนเดิมค่ะ
ลูกสวยเหมือนเดิมนะ
ใช่สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยค่ะ
1 ใบเทาเหมือนเดิมค่ะ 5 ภู
พี่เอ็มครับพี่เอ็ม
พี่เอ็มเตรียมแคปนะคะ
1ใบเทาเหมือนเดิมค่ะ
เจอยังคะ พี่เอ็มจ๋า5 วินะ5
4
3
2
1
มึงจะใส่แอคโคทำไม ไม่ต้องไปใส่แอคโคให้เขา4กิโลค่ะ
1219ครับ
เท่าไหร่นะคะ
1219
1219เอาไป1150
โอ้
1150เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า1150นะจ๊ะ
ลูกนี้ภูเป่งมากเลย1 2
พี่เตยครับพี่เตยรับ
พี่เตยเตรียมแคปนะค
พี่เตยจ๋า
มีแต่ภูเป่งๆอ่ะ
เตย5 วินะ5
4
3
2
1
ใครมีงบขอลูกนี้หน่อยนะคะลูกใหญ่มาก
โอ้ กี่ภูเนี่ย
6 ภูค่ะ
โอ้โห
6 ภูนะคะตัวลูกนี้มี6 ภูนะคะ
สวยมากนะจ๊ะลูกนี้
5 กิโล 3 5 กิโล3
1583ครับ
1583เอาไป1500พอค่ะ
โอ
1500 เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
้
1583ขอ1500นะคะมี6 ภูค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นได้เลยจ้า
ใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะครับ
ใส่ชื่อรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะคะ1500จ้ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะแม่
เพิ่งแจ้งเตือน
ไป
มาจ้า1500หนึ่งลูกสวยๆนะจ๊ะพี่พิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะ
ชื่อเล่นมาด้วยนะครับ
1500 ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ชื่อเล่นมาเราให้ไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นหน่อยแม่1ใบเทา5ใบแดง6 ภูค่ะ
สวยมากนะลูกนี้นะ
6 ภูเลย
พี่นางครับพี่นาง
พี่นาง
พี่นางเตรียมแคปนะคะ
เตรียมแคปค่ะแคปแล้วเข้าบ้านเลยลูกนี้คุ้มค่ะ
5 วินะจ๊ะพี่นางจ๋า
ไป
5
4
3
2
1
ไปค่ะ
พี่วิถ้าอยากได้สนใจลูกไหน
4 โลค่ะ
1219ครับ
1219 1219เอาไป1150ค่ะ
1150เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
พี่อะไรที่ขอที่สักลูก
พี่มดครับพี่มดรับครับ
พี่มดเตรียมแคปนะคะ
พี่มดเตรียมแคบเลย พี่มดเตรียมแคบ
5
4
3
2
1
ลูกค้าจ๋าแคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านหาแอดมินกันด้วยนะจ๊ะ
สวยๆเลยนะครับ
แต่ละลูกแต่ละลูก
3 กิโล8
1163ครับ
1163เอาไป1100
1100เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
1100ค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
1100รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลย
พี่แล็บรับครับ
พี่แล็บเตรียมแคปนะ